สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับวันนี้เป็นเช้าวันศุกร์ หลายๆคนนั้นก็อาจจะเจอกับความทุกข์ยากอะไรบางอย่างนะครับ ความสุขในวันศุกร์ ก็คงจะเป็นความหวัง แต่ว่าบางครั้งบางคน ความทุกข์ในวันศุกร์ก็มีมากมายเหลือเกิน บางทีเราอาจจะเป็น ผู้ที่บริสุทธิ์แต่ตกเป็นเหยื่อในสถานการณ์ที่เราไม่ใช่ต้นเหตุ พี่น้องลองพิจารณานะครับ คนที่เจอความทุกข์ยากบางอย่าง คนที่ตกเป็นเหยื่อ คนที่ถูกใส่ร้ายป้ายสี ลองพิจารณาดูครับ การตอบสนองของเราจะเป็นอย่างไร ส่วนใหญ่นะครับการตอบสนองของเราจะเป็นไปในทางลบครับ ลองมาดูชีวิตของโยเซฟนะครับ ว่าโยเซฟตอบสนองอย่างไร สิ่งแรกที่เขาไม่ทำก็คือสงสารตัวเอง พี่น้องครับ การที่คนคนหนึ่งนั้นตกอยู่ในปัญหา พบกับความทุกข์ยากลำบาก สิ่งที่เกิดขึ้นแน่นอนครับ เขารู้สึกว่าเขาจะต้อง สงสารตัวเองเขาสงสารตัวเอง ทำไมเขาถึงตกอยู่ในสิ่งเหล่านี้ มันน่าสงสารจริงๆครับชีวิตที่มีความทุกข์ยากลำบากอันนี้ก็มันก็จริงครับ แต่อย่ามัวสงสารตัวเองตลอดไปไม่ได้ เพราะการสงสารตัวเอง หรือมัวสงสารตัวเองอยู่เรื่อยๆ เป็นสาเหตุหลัก ของความหดหู่ใจครับ แล้วก็ความหดหู่ใจเรารู้แล้วครับว่านำไปสู่ความซึมเศร้าการแยกตัวการเหงาหงอยเปล่าเปลี่ยวการโดดเดี่ยวตัวเอง แท้จริงแล้วปกติเวลาเราเจอปัญหาหนักนะครับ การนับถือตัวเองของเราจะลดลงครับ เราก็จะเริ่มโทษตัวเองเพราะเราไม่ดี เราเป็นอย่างนี้ เริ่มโทษตัวเองเริ่มโทษครอบครัวของเราเริ่มโทษนู่นโทษนี่ ดูถูกตัวเองสงสารตัวเองครับ แต่โยเซฟไม่ได้ทำอย่างนั้น โยเซฟ ไม่ได้ทำอย่างนั้นเลย ท่านไม่โทษตัวเอง และวิกฤตที่เกิดขึ้นกับท่านนั้นก็ไม่ใช่ความผิดของท่าน และท่านพยายามมองสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริงครับ นี่ครับคือสิ่งที่ เป็นทางออกของการที่จะเลิกสงสารตัวเองคือพยายามมองสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริง เรามองด้วยเหตุด้วยผล เราก็สามารถที่จะเข้าใจในระดับหนึ่ง พี่น้องครับเมื่อเรือลำหนึ่งนั้นเจอพายุทางรอดคือเผชิญพายุซึ่งๆนะเพราะมันหลบไม่ได้ ถ้าปล่อยให้เรือหันไปเหมาพายุจะพัดเรือล่มครับ เมื่อพายุเข้ามาในชีวิตของเราเช่นเดียวกันวิธีที่ดีที่สุดที่จะเอาชนะคือเผชิญหน้ากับพายุ ซึ่งหน้าครับ เผชิญหน้ากับสิ่งเลวร้ายซึ่งหน้าอย่างที่โยเซฟทำโดยที่เรา ต้องมีความกล้าหาญอย่าสงสารตัวเองครับ อย่ามัวแต่สงสารตัวเองเพราะว่าการสงสารตัวเอง มัวแต่สงสารตัวเอง มันจะนำมาซึ่งความหดหู่ นำมาซึ่ง ความซึมเศร้า พี่น้องครับนั่นแหละครับคือสิ่งที่เรารู้แล้ว วันนี้เรารู้แล้วครับว่าการสงสารตัวเองไม่ดี เมื่อเราเจอพายุมรสุมวิกฤตเราจะต้องเผชิญหน้ากับมันซึ่งหน้าโดยอาศัยกำลังที่มาจากพระเจ้าโดยการไว้วางใจพระเจ้าครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่ในช่วงท้อแท้ใจนะครับเพราะว่ากำลังเจอความทุกข์ยากลำบากบางอย่าง พี่น้องครับผมอยากให้กำลังใจครับ และทุกครั้งที่เราถามตัวเองว่าทำไมเรื่องนี้เกิดขึ้นกับฉัน ลองพิจารณาอย่างนี้ครับ อย่าตัดสินใจอะไรในช่วงเวลาวิกฤต อย่าตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆในเวลาหดหู่ใจครับ อย่าตัดสินใจในขณะที่เรารู้สึกสงสารตัวเอง เพราะอะไรครับเพราะว่ามันจะทำให้เราหมดกำลังใจ และเราจะตัดสินใจว่าโอเคเราเลิกละเราลาออกฉันย้าย ฉันจะเปลี่ยนงาน และ ฉันจะหย่า ฉันจะหย่าร้าง ฉันไม่อยู่กับคนนี้แล้วครับ พี่น้องครับถ้าเราตัดสินใจในช่วงท้อแท้ใจ ถ้าเราตัดสินใจในช่วงวิกฤต โดยที่เรากำลังอยู่ในสภาวะหดหู่ โดยที่เราอยู่ในสภาวะการสงสารตัวเองนั้นอย่าทำอย่างนี้ครับอย่าตัดสินใจ เรื่องสำคัญเวลาหดหู่ใจ เพราะว่าคุณไว้วางใจความรู้สึกของตัวเองในเวลานั้นไม่ได้ครับ เพราะเวลานั้นเราย่ำแย่อยู่ เพราะเวลานั้น เรากำลังหดหู่ เวลานั้นเรากำลังซึมเศร้าเวลานั้นเรากำลังสงสารตัวเอง เราไว้วางใจความรู้สึกแบบนั้น ในเวลาเช่นนั้นแล้วตัดสินใจเรื่องสำคัญกันไม่ได้นะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่สามารถตัดสินใจได้อย่างถูกต้องแน่นอน การจดจ่อโฟกัสของเราก็พร่ามัว มุมมองของเราก็ผิดเพี้ยน เพราะอารมณ์ความรู้สึกที่ไม่ดีในเชิงลบเข้ามามีอิทธิพลในการตัดสินใจของเรา แทนที่จะทำอย่างนั้นให้ถูกต้อง ให้เราเผชิญกับพายุซึ่งหน้าครับอย่ามัวแต่สงสารตัวเอง ตรงนี้ครับคือสิ่งที่โยเซฟทำและมีลักษณะนิสัยอีกประการหนึ่งนะครับ ที่เราเห็นในชีวิตโยเซฟเวลาที่สิ่งต่างเลวร้ายผิดเพี้ยนไป คือท่านไม่ ยอมที่จะรู้สึกขมขื่นใจ โอ้อันนี้นี่เป็นสิ่งที่สุดยอดมากนะครับ เพราะอะไรครับเพราะว่า เราสงสารตัวเอง เราขมขื่น มีรากขมขื่นในชีวิต โยเซฟนั้นท่านไม่ยอมให้เกิดรากขมขื่นในชีวิต ท่านไม่ยอมรู้สึกขมขื่นในใจ หลายปีผ่านไปนะครับ หลังจากนั้นโยเซฟพบกับพี่ๆครั้งหนึ่งต้องเดินทางมาหาเขาที่อียิปต์ ขณะที่มาต่อหน้าโยเซฟพวกพี่ๆก็คำนับต่อหน้าผู้บัญชาการสูงสุดอันดับ2ของอียิปต์นะครับ แต่จำโยเซฟไม่ได้ พี่น้องเห็นไหมครับ ถ้าโยเซฟนั้นมีความขมขื่นใจมีรากขมขื่นมีความแค้นเคืองเก็บอยู่ในใจ โยเซฟคงจะเปลี่ยนไปเป็นอีกคนหนึ่ง แต่จริงๆโยเซฟก็จะเป็นโยเซฟที่พระเจ้าทรงรักเป็นโยเซฟที่พระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วย เป็นโยเซฟที่พระเจ้าช่วยเขาออกจากความทุกข์ยากลำบาก โยเซฟพยายามบอกพี่ๆว่าเขาเป็นใคร และเมื่อพี่ๆรู้ พวกเขาก็ตกใจและหวาดกลัว นี่หรือคือโยเซฟที่พวกเขาพยายามฆ่าเมื่อหลายปีก่อน บัดนี้มาอยู่ในตำแหน่งที่กุมชะตาชีวิตของพวกเขาแล้ว โยเซฟสามารถแก้แค้นได้อันเกิดจากความขมขื่นความโกรธเคืองความเครียดแค้นที่อยู่ในใจที่เก็บไว้นานนับหลายสิบปี แต่พี่น้องเห็นไหมครับว่าโยเซฟกลับยกโทษให้ โยเซฟรู้ว่า เราไม่มีเวลามามัวแบกภาระความขมขื่นใจเพิ่มเข้าไปในชีวิต พี่น้องครับหลายครั้งทีเดียวเราขาดทุนนะครับ ขาดทุนชีวิตของเราเพราะอะไรครับเพราะอารมณ์ความรู้สึกทางลบครับ เราปล่อยให้ความขมขื่นรากของความขมขื่นความเครียดแค้นความโกรธเคือง เข้ามาทำลายชีวิตของเราเป็นการขาดทุนครับ เราจะต้อง รู้ว่าเราควรทำอะไร เมื่ออยู่ในยามที่ มีเหตุการณ์ต่างๆนั้นทำให้เรารู้สึกขมขื่นใจ เราต้องรู้ว่าเราจัดการกับความขมขื่นใจยังไง นำความขมขื่นใจนั้นมา ให้องค์พระผู้เป็นเจ้าสิครับ เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นคำตอบทุกอย่างที่จะช่วยเราได้ โยเซฟนั้นสามารถรักษาความเชื่อและความหวังในพระเจ้าของท่าน โยเซฟเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างในสุดท้ายแล้วมันก็จะดี อะไรที่เกิดขึ้นแม้ว่าณเวลานี้ยังไม่เข้าใจ แต่เห็นจากชีวิตของโยเซฟว่าสุดท้ายจะกลายเป็นดี เมื่ออะไรๆไม่เป็นไปอย่างที่เราคิดเราวางแผน เมื่ออะไรๆไม่เป็นไปอย่างที่มันควรจะเป็น เราอาจจะ ปฏิเสธผู้ที่รักเรามากที่สุด เราอาจจะปฏิเสธผู้ที่เราต้องการมากที่สุด เราอาจจะปฏิเสธองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ได้ เมื่อปัญหารุมเร้าในชีวิตหลายคนทำอย่างนั้นคือปฏิเสธ เลิก ไม่เอาแล้ว พูดกับพระเจ้าว่าพระองค์เจ้าข้า ถ้าพระองค์มีจริง ทำไมอนุญาตให้สิ่งนี้เกิดขึ้นกับฉัน แต่นี่คือความคิดกบฏกับพระเจ้านะครับเป็นความคิดที่หันหลังให้กับพระเจ้า เป็นความคิดที่กำลังบอกกับพระเจ้าว่าเพราะพระเจ้าเป็นแบบนี้ ฉันถึงเลิกกับพระองค์ ฉันถึงเลิกเชื่อพระองค์ พี่น้องครับนั่นคือการหันหลังจากพระเจ้า แต่แทนที่เราจะเป็นงั้น แทนที่เราจะคิดแบบนั้นเราจะพูดแบบนั้น เราควรจะพูดว่า ข้าแต่พระเจ้า ขอโปรดรับปัญหานี้ไปเถิด ข้าแต่พระเจ้าขอโปรดรับปัญหา นี้ไปเถิด พี่น้องครับเมื่อเราพูดอย่างนี้กับพระองค์ เราเชื่อแน่ว่า พระองค์จะพลิกสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดให้กลายเป็นดีได้ เมื่อมีคนใช้บางอย่างมาทำร้ายเรา แต่พระเจ้าสามารถใช้สถานการณ์นั้นสร้างเรา พระองค์พอพระทัยที่จะเปลี่ยน การตรึงไม้กางเขนการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูให้เป็นการฟื้นคืนชีวิต ให้เป็นการฟื้นคืนพระชน ให้เป็นการกลับ มามีชีวิตใหม่ได้ พระองค์สามารถที่จะเปลี่ยนกระดูกแห้งในพระธรรมเอเสเคียล ให้กลายเป็นผู้ที่มีชีวิตเป็นกองทัพของพระเจ้าได้ พี่น้องครับชีวิตของเรานั้นฉันใดฉันนั้นครับ พระเจ้าสามารถเปลี่ยนความหดหู่ใจ พระเจ้าสามารถเปลี่ยนการสงสารตัวเอง พระเจ้าสามารถเปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นดีได้ ขอพระเจ้าให้เกิดขึ้นเร็วๆในชีวิตของเราเถิด บางครั้งเราอาจจะรอคอยนานแต่เราขอได้ครับ ขอพระเจ้าที่จะเปลี่ยน สิ่งร้ายที่เราพบอยู่ในเวลานี้ให้กลายเป็นสิ่งดี โดยเร็วเถิดพระองค์เจ้าค่ะ และนี่คือคำอธิษฐานของเราในเช้าวันนี้ ขอพระเจ้าช่วยเหลือพวกเราทั้งหลายทุกคนครับ อาเมน